นับว่าเป็นกระแสข่าวที่ร้อนแรงและน่าสนใจมากๆในตอนนี้นะครับ เกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการพัฒนา All New Yamaha Aerox รถสปอร์ตสกูตเตอร์โฉมใหม่ ว่ามีความเป็นไปได้ที่เราจะได้เห็นการเปิดตัวกันในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ครับ พร้อมๆหลังจากเปิดตัวเพื่อนร่วมคลาสอย่าง All New Yamaha NMAX ไปแล้วเมื่อเร็วๆนี้ โดยตัวรถ Yamaha Aerox ก็ถือว่าเป็นรถที่ได้รับความนิยมกันเป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับ ถ้าเราจะอ้างอิงถึง All New NMAX โฉมใหม่ล่าสุด จะพบว่ามีไฮไลท์สำคัญก็คือการอัปเกรดระบบชุดเกียร์ วาย อี ซี วี ที ที่มาแทนที่ระบบ ซี วี ที เดิมๆนะครับ ซึ่งเทคโนโลยีนี้เนี่ยจะมีโหมดการขับขี่อยู่ สอง โหมดก็คือ T Mode นะครับสำหรับการขับขี่ในเขตเมือง ซึ่งระบบเกียร์จะปรับการทำงานให้จังหวะเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลขึ้นครับ สอดคล้องกับความเร็วของรอบเครื่องยนต์ และก็ในโหมด S Mode หรือว่า Sport Touring นะครับ ที่จะต้องการปรับความเร็วของตัวรถให้มากขึ้น เหมาะกับการขับขี่บนเส้นทางไกลๆครับ ซึ่งระบบนี้จะทำการปรับอัตราเร่งในการขับขี่ที่มีการตอบสนองได้ดีกว่า จะต้องมารอติดตามกันนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยการเปิดตัว All New Yamaha Aerox นั้นจะใช้ระบบเกียร์แบบเดียวกับ All New Yamaha NMAX หรือไม่ หากว่ามีความคืบหน้าทางเราจะมาอัปเดตให้ทราบกันโดยเร็ว